จังหวัดอุทัยธานีหน่อย เด็กเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 5เป็นเด็กเรียนดี ได้เกรดสูงได้เกรด 3.9 กว่า ปรากฏว่า มีวิชาหนึ่ง เด็กคนนี้ไปสอบ เด็กเข้าใจว่าน่าจะได้เต็มเพราะมันมั่นใจว่าทำถูกหมด แต่ครูไปตรวจให้คะแนนลดลงมา2คะแนนมันให้คะแนนไป18คะแนน เด็กไม่พอใจครูก็ตอบว่ามันไม่มีวิธีการทำ พูดตามความหมายว่าคุณไปลอกใครมาหรือเปล่า อย่างเงี้ย ไม่อธิบายวิธีการทำรายละเอียดผมไม่รู้ แต่เด็กคนนี้เก็บอารมณ์ไม่อยู่ถึงกับทำร้ายครูจนได้รับบาดเจ็บสาหัสซี่โครงร้าวหัก ไปเช็คประวัติย้อนหลังเด็กคนนี้ ถึงกับทำร้ายเพื่อนนักเรียนด้วยกัน ทำร้ายแม้กระทั่งพ่อของตัวเอง ผมไม่รู้ว่าเด็กคนนี้อายุเท่าไหร่แต่ถ้าตามวัยแล้ว เรียนม.5 น่าจะประมาณอายุ17ปี17ปีเนี่ย สามารถจดทะเบียนสมรสมีเมียได้แล้วนะมีครอบครัวได้แล้วนะครับ17ปีเนี่ย นะครับ โดยความยินยอมของพ่อแม่ เด็กคนนี้จะเป็นครอบครัวใครผู้มีอิทธิพลหรือนักการเมืองหรือจะเป็นลูกผู้หลักผู้ใหญ่ อย่างไงไม่รู้ แต่การเลี้ยงดูเนี่ย พ่อแม่ มีส่วนผิด ที่ สอนให้ลูก ต้องได้ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง ต้องเรียนให้เก่งที่หนึ่งเด็กก็ถูกฝังหัวมาว่าต้องที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง แพ้ใครไม่ได้ ผู้ปกครองสอนผิดครับ นะครับเด็กยังเป็นเยาวชนอยู่ นะครับเด็กยังเป็นเยาวชนอยู่ และเด็กคนนี้ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เราจะเห็นว่าบางครั้งเด็กวัยเท่านี้ถึงกระโดดตึกตายผิดหวังเรื่องการเรียน แค่สอบตกวิชาโดดตึกตายเลย ผู้ปกครองปลูกฝังในสิ่งที่ผิด ผมสอนลูกสอนหลานไม่เป็นไร เอาว่ามีความสุขในชีวิตและหนูไม่ติดยาก็พอ นักเรียนมี30 คนหนูสอบได้ที่30แล้วมันไม่ตก ก็ไม่เป็นไร ถ้าตกก็สอบแก้เอา ถ้าสอบตกจนเขาไล่ออกก็ไม่เป็นไรก็มาเรียนศึกษาผู้ใหญ่เรียนทางออนไลน์เอาแต่เราจะมีความรักและความอบอุ่น สิ่งหนึ่งที่ผมสอนลูกหลานคือความกตัญญู นะครับต่อครูบาอาจารย์ แต่ไม่ยอมให้ใครมารังแก เด็กคนนี้ จะไม่ได้จบด้วยการแค่ลาออกจากโรงเรียนนะครับ ต้องถูกดำเนินคดีอาญา ต้องขึ้นศาลเยาวชน การทำร้ายบิดาผู้บุพการีของตัวเอง พ่อแม่คงไม่เอาเรื่องทนเอา 2. การทำร้ายครูบาอาจารย์ผมเชื่อมั่นว่าศาลลงโทษ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านจำคุก แต่กรณีเป็นเยาวชนเขาจะส่งสถานพินิจเด็กและเยาวชน เด็กคนนี้เสียอนาคตแล้วครับหมดอนาคตแล้วครับ ต้องไปอยู่สถานพินิจ และคุ้มครองเด็กนะครับติดคุกเด็กนะครับติดคุกเด็กนะครับ เสียอนาคต และเด็กควบคุมอารมณ์ไม่อยู่อย่างเงี้ยอันตรายมากนะครับ ต่อไปไปแอบเอาปืนพ่อแม่มาเนี่ยจะมายิงคนอื่นเอาอีก อยู่ในสังคมลำบากนะลูก หนูต้องกลับตัวนะ หนูต้องกลับตัวนะ ชั่ว10 ทีดี10 เห็น10 หน หนูเดินต่อไปในสังคมลำบากถ้ายังมีนิสัยแบบนี้ นะครับ ออกจากคุกออกจากสถานพินิจมาแล้วก็ให้ไปบวช สงบจิตสงบใจ นะครับชะตาฟ้ากำหนด30ลิขิตฟ้า70มานะตน บุญในอดีตชาติหนูเคยทำมาอย่างไร จะส่งผลมาในชาตินี้ หนูตั้งความหวังในชีวิตสูงเกินไปต้องเรียนได้ที่หนึ่งต้องได้คะแนนเต็มต้องได้เกรด4ต้องเข้าแพทย์ถ้าหนูไปเป็นแพทย์ ใครไปขัดใจหนูหนูไม่ฆ่าคนไข้ไม่ฆ่าเพื่อนร่วมงานเหรอ ผมยังไม่มองว่าหนูชั่วร้ายจนแก้ไขไม่ได้ที่จะต้องส่งไปเฝ้ารากมะม่วงนะ หนูยังเด็กหนูยังเป็นเยาวชนอยู่ หนูต้องแก้ไขปรับปรุงตัวเอง พ่อแม่มึงคุ้มกะลาหัวไม่ได้หรอก มึงจะรู้จักคนใหญ่คนโตไม่มีใครเขาคุ้มกะลาหัวมึงได้หรอก เหนือฟ้ายังมีฟ้า คนที่เขาทนไม่ไหว เขาจะจัดการหนูนะลูก นะครับ เพราะฉะนั้นหนูต้องเปลี่ยนนิสัยนะลูกนะแก้ไขนะครับแก้ไข ในฐานะคนที่เคยเดินผิดพลาดมาก่อนแบบผม ก็เตือนหนูนะลูกเตือนหนูนะลุงเรวัชเตือนหนูนะลูก ต้องแก้ไขลูกแต่หนูจะไปเรียนไหนไม่ได้เลยนะครับเขาถือมากนะครับ ถือมาก มาเป็นตำรวจไม่ได้แล้วครับนิสัยอย่างนี้นะครับและไอ้ตำรวจเนี่ยคนสอบสัมภาษณ์เนี่ยต้องเช็คประวัติอย่างนี้เอามาเป็นไม่ได้ครับ มันมุทะลุดุดัน ถึงกับขนาดกระทืบครูแล้วต่อไปไม่ยิงผู้บังคับบัญชาเหรอ ไม่ได้โอ้โหไม่ได้ลูกนะครับ มันผมไม่ได้โทษเด็กอย่างเดียวนะผมโทษผู้ปกครองนะครับโทษผู้ปกครองนะครับ มันต้องทำพูดภาษาวิชาการหน่อยต้องทำ case study เด็กคนนี้ต้องศึกษาเฉพาะกรณีนะครับ ว่าเขาทำไมนิสัยเป็นอย่างนี้ มันเป็นเพราะสิ่งแวดล้อม